ค่ะ
อ่ะพี่กิ๊กค่ะถามถึงดราม่าเมื่อปีที่แล้วที่เกิดขึ้นเนาะกับเรื่องเพจนางงาม
ค่ะ อ่าฮะ อ่าอ่า
อันนี้เราจะถามถึงผลกระทบก่อนละกันเพราะทราบมาว่าพี่กิ๊กก็คือโดนผลกระทบ
อ่า
ที่มันเป็น feedback กลับมาหาเราค่อนข้างเยอะอยากให้พี่กิ๊กช่วยเล่าหน่อยค่ะ
เออจริงๆอ่ะงั้นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเพจนางงามก่อนแล้วกันมีเพจนางงามกลุ่มหนึ่งแต่พี่ยังยังคงยืนยันนะคะว่าเออหลายๆคนที่อยู่ในในในกลุ่มนั้นก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับพี่กิ๊กยังมีความน่ารักเรายังมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ต้องยอมรับว่าเออจะมีเพจ บางเพจที่ค่อนข้างจะมี reaction ที่ใหญ่แต่ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีต่อเรามันมันไม่ได้แย่ในในช่วงณเวลาช่วงนั้นเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่พี่กิ๊กได้รับกลับมาก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างตอบคำถามกับคนยากเพราะว่าคนจะมาถามเราค่อนข้างเยอะ
อืม
ว่าโดนหลอกจริงหรือเปล่าหรือว่าเราเราใช้คำนี้ได้เลยนะเพราะว่าพี่ถือว่ามันเป็นการบอกเล่า
อืมอืม อ่ะ
โดนหลอกจริงไหมต้องบอกว่าในตอนนั้นมันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน range ที่อยู่ในงบประมาณที่เราพูดคุยกันและเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ติดปัญหาแต่ถามว่า
อืม
ผลงานที่ได้จากนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราคาดหวังอ่ะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้เท่ากับจำนวนเม็ดเงินเม็ดเงินที่เราแบบว่าให้ให้เสียไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่อันนี้คือพี่พูดพูดถึงกว้างๆนะเพราะว่าบางเพจที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาก็ยังเขาก็ยังช่วย
อืม
แม้ว่าเราจะไม่ได้แบบมีการดีลงานกันแล้วอะค่ะน้องก็ยังมีการช่วยเหลือในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารโดยที่ไม่ได้พูดเรื่องตัวเงินกับพี่ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่เลยบอกว่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าเราไม่สามารถรวมรวมเหมาไปทีเดียวได้ว่าว่าเขาเขาไม่น่ารักกันทั้งกลุ่มเพราะว่าคนที่น่ารักเขาก็ยังมีอะไร
อืม
คือคือต้องอย่างนี้พี่กิ๊ก
แบบเนี้ยค่ะ
พี่กิ๊กเอออยากให้พี่กิ๊กช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยว่าทำไมดีๆเราถึงได้อยู่มีการไปร่วมร่วมร่วมงาน
เริ่มจากเพจนางงามหรือมีการเสนอ
อ่าในการทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังไงหรือเรา
เราไปรู้จัก
เออ
อะไรยังไง
กับเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยังไงอ่ะ
อ่าอ่าจริงๆก็ต้องเรื่องเรื่องของเรื่องเลยคือพี่กิ๊กอะเป็น พี ดี หน้าใหม่มากที่ไม่เคยทำมิสแกรนด์ไม่เคยทำมิสแกรนด์มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กิ๊กอะติ๊งอย่างแรกเลยคือถ้าฉันอยากดังฉันจะต้องรู้จักสื่อ
อ่า
ซึ่งในแต่แต่ต้องเข้าใจนะคะว่าว่าว่า nature ของพี่กิ๊กอะไม่ได้อยู่ในวงการนางงามเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กิ๊กไม่รู้ว่าพี่กิ๊กควรจะใช้บริการหรือว่าควรจะเลือกสื่อแบบไหนในการมาทำงานกับเราเพราะฉะนั้นเราอะเลือกจากนี่ค่ะ
อืม
feed ติ๊ก feed feed เฟซบุ๊กเราเห็นของใครบ่อยสุดเราเลือกแบบนั้นก็เลยพอเราเลือกแบบนั้นเราก็ได้มีการพูดคุยกับน้องซึ่งน้องเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจริงๆแหละเหมือนว่าน้องก็ก็มาคุยว่าถ้าสมมุติว่าถ้าพี่กิ๊กอยากได้เป็นเคสนี้เนี่ยมันก็จะมีบางบางงานเนี่ยก็ไม่ได้เสียเงินนะคะแต่ว่าแต่บางงานที่ต้องเสียเงินน่ะพี่กิ๊กก็จะมีความคาดหวังอันนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะเพราะว่าพี่กิ๊กก็แต่ว่าความคาดหวังของคนที่จ่ายเงินน่ะก็ค่อนข้างอย่างที่บอกเราจ่ายเงินน่ะเราก็มีความคาดหวังว่าเราจ่ายไปก้อนเนี้ยเราอยากได้
อืม อืมอืม อืม
engagement ที่มันมากกว่านี้ซึ่งบางทีอ่ะพอนครนายกอ่ะ มันกลายเป็นว่าโอ้ตอนแรกๆมันดีมากเลยโหมกระหน่ำมากเลยแต่หลังจากนั้นเงียบสนิทเลยถามว่ามันมีผลกระทบยังไงผลกระทบในเรื่องของเวลาที่เราจะไปขายงานสปอนเซอร์อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มองว่าเราเป็นจังหวัดที่อยู่ในกระแสซึ่งตอนนั้นนะพี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าพี่กิ๊กปูทางมาในระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม
อันเนี้ยคือมันเป็นผลกระทบโดยตรงที่การที่เราจะไปขายสปอนเซอร์ในอนาคตกับเม็ดเงินที่เราลงทุนไปมันไม่ได้มันไม่ได้ balance กันอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อืม พี่กิ๊กค่ะเนี่ยถามพอหลังจากที่เราไม่ได้งานเนาะตามที่เราต้องการเราได้มีการติดต่อหรือสอบถามไปไหมว่าเอ้ยทำไมมัน
อืมอืม ค่ะค่ะ
ยังขาดตรงนี้หรือทำไมมันไม่ได้เต็มที่
เออตรงนี้พี่กิ๊กบอกเลยว่าพอหลังจากจากนั้นที่เกิดเหตุการณ์นั้นพี่กิ๊กก็ไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมเพราะว่าพี่กิ๊กก็เคารพในเขาเรียกว่าเคารพในสิ่งที่เขาส่งงานมาดีกว่า ว่าเห็นโชว์ว่ายอดเป็นแบบนี้แบบนี้พี่กิ๊กก็เลยบอกว่ามันก็คงมันก็คงที่สุดในส่วนของผู้ติดตามที่มีอยู่ในณตอนนั้นแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ อืม
แล้วแล้ว
คือมันไม่ได้ตามเป้านี่คือยังไงคะเช่นสมมุติว่า
ยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่กิ๊ก ลงเงินไปก้อนหนึ่ง
อ่ะ
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าเพจในกลุ่มนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่าพี่กิ๊กอะจ้างทุกคนนะเพราะว่ามันก็จะมี
อืมอืมอืม
special special ที่เป็น advance ออกมาอีกในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเราลงเงินไปก้อนหนึ่งแต่สิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้ engagement ลักษณะแบบเป็นลักษณะแสนวิวอะไรแบบเนี้ยมันมันมันไม่ได้ตามตามการขายงาน ถามว่าเราเรา fail ไหมเราก็ fail แหละ อืมอันนี้คือผลกระทบหนึ่งแต่ว่า อย่างที่พี่บอกอะว่าการที่เราการที่เราจะไปว่าใครเลยมันก็พูดยากเพราะว่าตอนนั้นเรา happy ที่จะจ่าย
อืม
แต่แต่ happy ที่จ่ายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจำนวนเงินเม็ดเงินขนาดเนี้ยเราควรจะได้มากกว่ามากกว่าในสิ่งที่ในมากมากกว่านี้เออต้องใช้คำนั้นมากกว่า
อืม พี่กิ๊กค่ะพอตอนมันเกิดดราม่าขึ้นมาแล้วพี่ณวัฒน์ได้มีการสายตรงมาถามหาพี่กิ๊กไหมคะเพราะว่าเหมือนพี่กิ๊กเอาจริงๆอย่างที่พี่กิ๊กบอกไปคือเราก็เป็นคนแรกๆด้วยซ้ำที่ออกมา protect เขา
อ่าอ่าใช่ใช่ต้องบอกว่าแต่เอาจริงๆนะคือทางตัวพี่ณวัฒน์เองไม่ได้ไม่ได้มาบอกว่าคุณหยุดนะคือคือพี่สำหรับพี่กิ๊กพี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าในในฐานะที่พี่ณวัฒน์อะเป็นเป็น ต้องบอกว่าเป็นผู้ปกครองชั้นสูงสุดของพวกเรานะ
อืม
พี่ณวัฒน์ไม่เคยบอกว่าคุณห้ามทำงานกับคนนี้หรือว่าคุณนู่นนี่นั่นเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ณวัฒน์เป็นห่วงคือพี่กิ๊กก็มีโอกาสได้ได้คุยกับพี่เต้ย พี อาร์
อืม
พี่เต้ยพี่เต้ย พี อาร์ คืออันนี้คือได้มีโอกาสคุยกันหลังบ้าน พี่เต้ยก็บอกว่าคุณกิ๊กจริงๆแล้วคุณกิ๊กไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงิน มากขนาดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมีน้องๆน่ารักหลายๆคน ซึ่งน้องๆน่ารักหลายๆคนน่ะที่พี่เต้ยพูดถึงอ่ะก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะ แต่ว่าเขาบอกว่าพี่กิ๊กลองดูไหมว่าลองคุยแบบเป็นแยกคนดีกว่าแยกดูดีกว่าเป็นกลุ่มเพื่อที่ว่าอย่างน้อยคือจะได้มี
อืม
reaction ที่ดีหรือว่าถ้าอยากได้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จริงๆอ่ะสอบถามพี่เต้ยได้เพราะว่าพี่เต้ยก็อยู่ในวงการนี้มานานอะไรอย่างนี้ อันนี้อ้างอิงได้นะเพราะว่าพี่กิ๊กเคยคุยกับพี่เต้ยหลังบ้านจริงๆเพราะว่ามีการโทรไปปรึกษาหารือกันอยู่ค่ะ
ก็คือณตอนนี้ถือว่าความสัมพันธ์ของเรากับน้องน้องเพจนางงามดังกล่าวเป็นยังไงบ้าง
อืม ต้องบอกว่าห่างหายกันไปมากกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีการพูดคุยแล้วก็ติดต่อกันเลย ไม่หลังหลังจากที่แบบว่ามีหลังจากเกิดเรื่องใหม่ๆ ก็มีพี่กิ๊กก็มีการทักไปให้กำลังใจนะ เพราะว่าพี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าเราเคยทำงานด้วยกัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็แอบน้อยใจน้อง
อืม
ตอนที่พี่กิ๊กเจอดราม่าเหมือนอันนี้อันนี้ขออนุญาตพูดนะ ไม่ผิดนะคะ
พูดได้ครับพูดได้ครับเป็นความรู้สึกเฉย
พูดได้ ขออนุญาต ของความรู้สึกคือ คือตอนที่พี่กิ๊กเจอดราม่าในเรื่องที่แบบผู้คนคนชั้นปกครองของพี่กิ๊กเนี่ยทำลายเออโพสต์โจมตีทำลายพี่กิ๊กเนี่ยพี่กิ๊กก็แอบมีความรู้สึกเสียใจ เพราะว่าตอนที่น้องโดน reaction จากพี่พี่วัดแรกๆเนี่ยพี่เป็นคนไปทักไปถามน้องว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่พอถึงเวลาเคสพี่กิ๊กอะมันไม่มีใครโทรหาพี่กิ๊กเลย แต่แต่ถามว่าแต่บางคนอ่ะพอมาเจอหน้าก็ก็บอกนะบอกพี่กิ๊กหนูให้กำลังใจนะ หรือว่ายังมีการพูดคุยกันปกติ แต่ว่าไม่ได้ถามเรื่องที่มันลึกซึ้ง แต่อย่างน้อยคือเรายังเห็นความห่วงหาอาทรจากน้องๆ บางคนแต่แบบกับน้องน้องน้องท่านนั้นก็แอบแอบน้อยใจนิดนึงแหละว่าทำไมถึงไม่แบบไม่ทักเราเลยสักนิดนึงอืม
หลายคนก็มองว่าตอนแรกนึกว่าพี่กิ๊กจะถอดใจไปแล้วกับการมาเป็น พี ดีมิสแกรนด์แต่ทำไมยังถึงเลือกที่จะกลับมาแล้วก็คือยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วย
ค่ะ พี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าทุกอย่างถ้ามันขัดขับเคลื่อนด้วยความแค้นน่ะเป็นแต่มันมันขับเคลื่อนด้วยความพี่ยังใช้คำเดิมนะคะ ว่างานว่ามิสแกรนด์นครนครนายกปี สองพันยี่สิบสี่ มาจากความข้างแค้นที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา พี่กิ๊กมีความรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาพี่กิ๊กน่าจะทำได้มากกว่านี้ แต่ด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลย เราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอ่ะมันทำให้งานเราออกมาถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะ แต่มันไม่ได้เป็นที่พูดถึง พี่กิ๊กเลยตัดสินใจว่าในเมื่อปีนี้พี่กิ๊ก comeback มาแล้วอ่ะพี่กิ๊กจะทำยังไงก็ได้ ให้ทุกคนเห็นนครนายกอ่ะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะปีที่แล้วพี่มาในแนวสาวบ้านนาสปาบ้านทุ่งใช่ไหมคะ ซึ่งอยากจะให้ทุกให้มันเข้าถึงง่าย แต่มันไม่ได้เข้าถึงง่ายเลย เพราะมันเข้าถึงง่ายแล้วมันก็หายไปเลย <laughs> หายเงียบเก็บไปเลย แต่ปีนี้ในทุกๆ part ของพี่อ่ะ พี่เลยมีความรู้สึกว่าการกลับมาในครั้งนี้มันเดิมพันด้วยตั๋วเที่ยวสุดท้าย ที่ว่าถ้าสปอนเซอร์เข้ามาเพิ่ม
อืม
แล้วตัวพี่กิ๊กเองแสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าพี่กิ๊กคือคนที่เหมาะสมกับการเป็น พี ดี มิสแกรนด์นครนายก นั่นแหละค่ะ มันคือทำให้พี่กิ๊กอาจจะสามารถมีตั๋วอีกหนึ่งใบในการที่จะไปต่อได้ในทุกๆปีค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจำในวันนี้ไว้เลยนะคะว่าพี่จะทำให้นครนายกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วทุกคนจะต้องภูมิใจว่าจังหวัดเล็กๆอ่ะก็สามารถเข้าไปยืนใน
อืม
top ห้า พี ดี ยอดเยี่ยมได้ค่ะ โอ้มันมาก <laughs> จ้ะ
พี่กิ๊กค่ะส่วนในเรื่อง คดีความหรืออะไรเราก็จะไม่เอาอะไรจะไม่มีการฟ้องร้องอะไรกันกันทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่ค่ะ พูดได้ไหมคะ
ๆพูดได้ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วพอมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
<laughs>
อ่า
ก็เป็นธรรมดาที่ผู้เสียหายสามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้ ซึ่งปัจจุบันก็ได้ใช้แล้วและกำลังใช้อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นยังไงก็ติดตามต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
อืมใช่ก็ก็คือต้องบอกก็ยังยืนยันว่ายังยังดำเนินการต่อ เพราะว่าอย่างที่พี่กิ๊กบอกอะว่า มันมีผลต่อต่อการทำธุรกิจของพี่กิ๊กมาก ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นพี่เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นอะก็ให้กฎหมายเป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะอืมค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
บอกถึงในเรื่องของตัวเงินได้ไหมครับว่าจริงๆเราสูญเสียไปเท่าไหร่
เออจริงๆแล้วในการสูญเสียนะคะพี่กิ๊กว่า หลังจากที่ลองคำนวณดูแล้วแล้ว แล้วดู reaction ในตอนแรกอะค่ะรวมถึงผลกระทบในธุรกิจอื่นๆของพี่กิ๊กอะค่ะก็เป็นจำนวนเงินมากกว่าหกล้านค่ะ ใช่
เรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ต่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ